คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะเดินสายทำงานแบบจุกๆเลยครับสำหรับเบสท์คำสิงห์นั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกว่าตอนนี้เนี่ยตารางงานเนี่ยนะฮะแน่นมากๆเลยครับแล้วก็แน่นอนว่าแฟนๆเองเนี่ยก็ไป support เบสท์คำสิงห์เนี่ยทุกที่เหมือนกันครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะ food truck หรือว่า food support เนี่ยฮะโอ้โหเรียกได้ว่าจุกๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เบสท์คำสิงห์เนี่ยก็ไม่เคยพลาดและก็ให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันตลอดนั่นก็คือเรื่องของ Story ไอ จี นั่นเองครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการลงเอาไว้นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปที่หลายคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยหลังจากที่ Instagram ของ เบสท์คำสิงห์ Family เนี่ยได้มีการลงเอาไว้นะฮะรวมถึงเบสท์คำสิงห์เองเนี่ยก็ได้มีการลง Story ไอ จี เอาไว้นั่นเองนั่นก็คือคลิปของเบสแล้วก็อู๋จุนนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นคลิปที่โอ้โหเรียกว่าหวานมากๆครับสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะท่ามกลางแฟนๆเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นน่ารักมากๆนะฮะแล้วก็พี่น้องคู่นี้เนี่ยน่ารักตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจเนี่ยเยอะมากนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยเบสเองนะฮะก็ได้มีการถามอู๋จุนด้วยบอกว่าน่ารักไหมนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกือบเสียฟอร์มเนี่ยเพราะว่าอู๋จุนเนี่ยไม่ตอบคำถามเพราะมัวแต่โฟกัสกับขนมอยู่นั่นเองครับคุณผู้ชมจนกระทั่งเบสเนี่ยได้มีการถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งฮะซึ่งอู๋จุนเนี่ยก็บอกว่าน่ารักมากนั่นเองฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันหน่อยครับกับความน่ารักเบสกับอู๋จุนนั่นเองครับคุณผู้ชม
Merry Christmas we wish you a Merry Christmas
ไหน
we wish you a Merry Christmas เออ Happy New Year
อันนี้ อะไรเหรอคะ
มันคือไฮโยเจลลี่ไฮโยเจลลี่รสองุ่น
อร่อย
อร่อย
เฮ้ยอร่อย
อาโบท โคก โคกเหรอ นี่ Wish you Merry Christmas
แต่งตัว
ทำไมโบทหล่อจังวะ
เป็นฉลาม
โตขึ้นแล้วหล่อ
แล้วหนูไม่สวยเหรอ
เว้ยทำไมรสชาติมันเพี้ยนอ่ะเห็นไหม
เอ้า
อร่อย
หนู
แต่มันเพี้ยนไงนิดนึงเราไม่โฆษณาเกินจริง พูดจริงพูดจริง
หนูสวยปะเนี่ยยังไม่ตอบเลย
สวยที่สุดในโลกไม่อย่างนั้นเนี่ย คนจะแบบเชิดชูความสวยของเธอดั่งนางงามปัตตภีในทั่วด้านล่าแลนด์ไทย
เวอร์มาก เวอร์โคตร คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
อันนี้โฆษณาอันอันนี้โฆษณาไม่เกินจริง อันนี้เกินจริงเราเล่นเราเล่น
ไอกินอีก
ทำไมมันไม่เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวแล้วอร่อยแล้วบ่น